สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างเช่นเคยค่ะ และก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใด หรือว่าอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเพียงใดค่ะ เราพร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ให้พี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดช่วยเหลือประชาชนเคลื่อนที่เร็วนะคะ โดยจัดรถบรรทุกขนาดเล็ก เข้าให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากฝนตกหนักติดต่อกันอย่างต่อเนื่องทำให้ต้นไม้ล้มทับนะคะ บ้านของนายทองรบแสงคำลือ บ้านเลขที่ 9809 หมู่ที่ 4 ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่โดยได้ดำเนินการตัดแต่งกิ่งไม้ซ่อมแซมหลังคา และยังสนับสนุนน้ำดื่ม เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ประชาชน ณ พื้นที่บ้านห้วยน้ำเย็นหมู่ 4 ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมด้วยยานพาหนะและยุทโธปกรณ์นะคะ เตรียมความพร้อมตลอด 24 ชั่วโมง และก็ยังได้จัดหน้าที่เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำ เข้าสำรวจพื้นที่จุดเฝ้าระวังที่คาดว่าน้ำจะท่วม เพื่อเป็นการลดความเสียหาย และก็ยังบรรเทาความเดือดร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นต่อประชาชน ณ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำชี อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธรนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ